ใครมาเที่ยวจังหวัดตราด แต่ยังไม่เคยมาแวะเที่ยวเกาะกูด บอกได้เลยว่าพลาดมาก ทำไมนะหรอ ก็เพราะที่เกาะกูดได้ชื่อว่าเป็นเกาะที่มีสภาพธรรมชาติที่สมบูรณ์ที่สุด ที่นี่มีทั้งน้ำตก ลำธาร ป่าชายเลน น้ำทะเลก็ใส ชายหาดก็สวย บรรยากาศเงียบสงบ มีอ่าวรายล้อมรอบเกาะ และเป็นที่ตั้งของชุมชนชาวประมง หนึ่งในนั้นก็คือชุมชนบ้านอ่าวสลัด ที่เราหลงรักตั้งแต่แรกเจอ มาที่บ้านอ่าวสลัดแล้วต้องแวะขึ้นไปสักการะองค์พระพุทธประทีปศรีสถาพร วิวจากบนนี้สวยงามกินขาด ส่วนใครที่อยากสัมผัสเสน่ห์วิถีชุมชนแบบเข้าถึง ที่บ้านอ่าวสลัดเขาก็มีกิจกรรมไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวมากมายเลยค่ะ
ในที่สุดก็ได้แล้ว โอ้ยตัวใหญ่มากเลย ถ้าหนูคุยด้วยเสียสมาธิไหมคะ ไม่ไม่ เสร็จแล้ว สนุกมากเลยค่ะกิจกรรมที่นี่
นี่นี่ยังยังไม่ค่อยบานเต็มที่
สดชื่นเลยค่ะ
เราขอเลือกกิจกรรมส่งท้ายวัน ด้วยการพายเรือคายักชมวิวอ่าวของเกาะกูดตอนพระอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้า สวยงามประทับใจมากค่ะ
ธรรมดาเนี่ยไข่ก็จะตกปิ้งกันสีดำโผล่ออกมาเป็นปิ่นหมดแบบนี้เลยนี่สลัดหมดเลยเหลือเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเขาจะเป็นแบบนี้
ใครที่มองหาสถานที่พักผ่อนใกล้ชิดธรรมชาติ ท่ามกลางบรรยากาศเงียบสงบ มีวิถีชุมชนอันเรียบง่าย ที่เปิดประตูต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยความเป็นมิตร บ้านอ่าวสลัด คือคำตอบที่คุณจะไม่ผิดหวัง